ครับ วันนี้เราจะมารับชมพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ปกโพ พิมพ์ทะลุ พิมพ์ฐานแซม สวัสดีครับผม การบรรยายอาจจะติดติดขัดๆนะครับเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับอ้าวครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ผม ค่อนข้างที่จะพกติดตัวประจำนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ อมพิมพ์คูสวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม อืมแล้วต่อมาก็ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับใต้รักแร้ของท่านสูงขึ้น เข่ากระดกนะครับ มีขาสิงนะครับเห็นไหมขาสิงขาสิงตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นพระที่สวยงามมากนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้จะลงมานะครับ นี่รักแร้จะสูงขึ้น องค์เศียรพระนี่ก็จะตรงขวาเนี่ยจะเล็กน้อยนะครับ นี่คือของแท้ ตรงข้างซ้ายก็จะใหญ่นะครับหน้าพระพักตร์ของท่านนะครับ ครับ ตรงเอวของท่านนะครับพระจะไม่ตรงนะครับ ซุ้มต่างๆก็มาทางนี้นะครับ เว้า เว้าโค้งเยอะเยอะเยอะกว่าทาง ทางนี้จะเอียงไปทางนี้นะครับ และก็ฐานนะครับเห็นไหมฐาน นี่คือวัดสมเด็จ พระสมเด็จระฆังนะครับของแท้เลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเบ้าลงมานี้มันจะไม่เสมอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นนะครับพื้นหลังก็เป็นคลื่นนะครับลอยเรื่อยนะครับนะครับผมผมอาจจะวางพระ ครับ และองค์นี้ด้วยนะครับ พิมพ์ ผมลืมแล้วนะครับว่าเป็นพิมพ์อะไรแต่ว่า เป็นพิมพ์ฐานแซมฐานปกโพ ฐาน ทะลุช่อง นะครับ นะครับผม สวยงามมากนะครับ ดูสิครับ แต่ละองค์นะครับสวยงามมากนะครับ
Yeah!
หลังก็จะ ตะปูตะปาดนะครับของเก่า ไม่พูดมากนะครับ ดูเนื้อพระก็รู้แล้วครับ เนื้อพระแตกลายงาด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อันนี้คือพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ ฐานสมเด็จ เนื้อได้ทุกอย่างมันก็ได้นะครับ สังเกตสำหรับผมดูดูเนื้อครับเวลาเก่ามาก็แตกลายงานะครับ หลังเรียบหมด สวยงามมากเลยครับ องค์จะบิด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 เบี้ยวนะครับ ของแท้จะบิดบิดบิดเบี้ยวนะครับ ช่างเขาสร้าง ขอบคุณครับผม